OPPO K9s มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 120Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 778G แบตเตอรี่อึด 5,000 mAh เริ่มต้นไม่ถึง 10,000 บาท Samsung Galaxy M52 5G เตรียมวางขายในประเทศไทยเร็วๆนี้ในราคา 13,499 บาท เปิดตัว HUAWEI nova 9 เวอร์ชัน Global สเปคแรงจอลื่นไหลการชาร์จที่เร็วกับกล้อง 50 ล้านพิกเซล หลุดสเปคชุดใหญ่ของโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ Oppo Fold คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ
这
ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจของแบรนด์
就是
Oppo ในรุ่นของ K9 รวมถึง Galaxy M52 ด้วยที่จะวางขายในประเทศไทย แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ Oppo เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในชื่อว่า OPPO K9s ในประเทศจีนเป็นที่แรก มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 778G กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลพร้อมระบบกันสั่น EIS ขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้น 1,700 หยวนหรือประมาณ 8,880 บาท OPPO K9s จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 6.59 นิ้วความละเอียด Full HD+ Refresh Rate 120 Hz Touch Sampling Rate 240 Hz ครอบทับด้วยกระจก Panda Glass รองรับ DCI P3 100% ค่าสี NTSC 96% โดยหน้าจอสามารถที่จะดับและสว่างได้สูงสุดที่ 600 นิตด้วยความที่หน้าจอเป็น LCD ทำให้ชิปเซ็ตและเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนั้นถูกย้ายไปอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง กล้องหน้าให้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังมี 3 ตัวครับเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีความสามารถในการถ่ายวิดีโอ 4K 30 fps EIS กันสั่นนะครับ กล้อง Ultra Wide 120 องศา 8 ล้านพิกเซล และมาโคร 2 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 30 วัตต์ ผ่าน USB Type C Oppo เคลมว่าเจ้าตัว K9s ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่ 0-100% ภายในเวลาเพียงแค่ 59 นาทีเท่านั้นเองครับ ด้วย Vapor Chamber การชาร์จรุ่นใหม่ของเขา OPPO K9s จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรกในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ โดยมีราคาแบ่งออกเป็นตามแรมและก็หน่วยความจำครับ รุ่นแรกคือแรม 6 GB หน่วยความจำ 128 ราคา 1,700 หยวน หรือประมาณ 8,880 บาท รุ่นต่อมาคือ RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 1,900 หยวน หรือประมาณ 9,920 บาท ส่วน Oppo นั้นจะนำ OPPO K9s มาทำตลาดนอกประเทศจีนหรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เตรียมวางขายในประเทศไทยกันดีกว่า Samsung เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G ที่มีสเปค และก็ราคาที่น่าสนใจอย่าง Galaxy M52 5G ในประเทศโปแลนด์เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา เผลอแว็บเดียวนะครับมือถือรุ่นดังกล่าวก็เตรียมมาเปิดตัวในประเทศไทยแล้วในราคา 13,499 บาทเท่านั้น โดยจุดเด่นของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 778G หน้าจอ Super AMOLED Refresh Rate 120Hz กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่อึดๆ เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว Galaxy M52 5G มีหน้าจอเป็น Super AMOLED อย่างที่เกริ่นไว้ด้วยหน้าจอ 6.7 นิ้วสีสันสดใส ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120Hz เพิ่มความลื่นไหลในการใช้งาน การดีไซน์หน้าจอเป็น Infinity O Display การเจาะรูวางกล้องหน้าเซลฟี่ไว้บนหน้าจอ สเปคแรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 778G RAM 8 GB แล้วก็มีระบบ RAM Plus เข้ามาเพิ่ม RAM ให้อีก4 GB เป็น 12 GB ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเร็วและก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นสลับแอปได้อย่างรวดเร็ว กล้องหลังให้กล้องหลังมา 3 ตัวเลยหลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพกว้าง 120 องศา Macro 5 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเทคโนโลยีการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ แบตเตอรี่เหลือเฟือที่ 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานด้วยการชาร์จที่เร็ว 25 วัตต์ด้วย แต่ไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะ ต้องไปซื้อต่างหากนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่อง 173 กรัม Samsung Galaxy M52 5G จะวางขายในประเทศไทยเฉพาะทางออนไลน์ samsung.com Lazada Shopee และ JD Central โดยราคาอยู่ที่ 13,499 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็เตรียมไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ว มาต่ออีกข่าวหนึ่งครับ Huawei เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Nova 9 Nova 9 Pro ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่วางขายเฉพาะในประเทศจีนเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีการเปิด HUAWEI nova 9 ในเวอร์ชัน Global ที่สำหรับวางขายทั่วโลก โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีจุดเด่นด้วยหน้าจอ OLED Refresh Rate 120Hz ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G กล้องหลังแบบ RYYB ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลสำหรับโทรศัพท์มือถือ Nova 9 Series เปิดตัวในเวอร์ชัน Global คราวนี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ Huawei เนี่ยไม่ได้เอารุ่น Nova 9 Pro มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ Nova 9 รุ่นธรรมดาเท่านั้น แต่บอกเลยว่าถึงจะเป็นรุ่นธรรมดาก็สเปคน่าสนใจอยู่พอสมควร หน้าจอ OLED ขนาด 6.57 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120Hz Touch Sampling Rate 300 Hz รองรับการแสดงผล HDR10 ใช้ดีไซน์ขอบโค้งนะครับ ดูพรีเมียมมากขึ้นเจาะรูตรงกลางด้านบนวางกล้องเซลฟี่ สเปคแรงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 778G ที่รองรับการชาร์จที่เร็ว ให้แรมมา8 GB หน่วยความจำ 256 แบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 66 วัตต์ 0 ถึง 100%เพียงแค่ 38 นาทีเท่านั้น Android 11 EMUI 12 ไม่รองรับ Google Mobile Service นะครับกล้องหลัง 4 ตัวแบบ RYYB อย่างที่เกริ่นไว้เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ PDAF Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลกันสั่น EIS ถ่ายวิดีโอได้ กล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบกันสั่น AIS ด้วย HUAWEI nova 9 เปิดตัวในโซนยุโรปแล้วนะครับ ในราคา 499 ยูโร หรือมา 19,350 บาท และเปิดพรีออเดอร์แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนในบ้านเราต้องรออดใจอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ในงาน Huawei APEC Armed Product Launch เนี่ยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคมอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็ได้นะครับ ต่อมามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้กันบ้าง Samsung ก็ได้มีการเปิดตัว Galaxy Z Fold ไปแล้วนะครับ Z Flip ไปแล้ว Huawei ก็มี Mate X2 นะครับ Xiaomi ก็มี Mi Mix Fold คราวนี้เนี่ยถึงคิวของ Oppo แล้วระมังที่จะเปิดตัวมือถือจอพับได้อย่าง Oppo Fold นี่เป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการของเขานะครับ ซึ่งตามข้อมูลเคลมว่าจะใช้ดีไซน์หน้าจอพับได้เข้ามาเหมือนกันคล้ายๆกับ Galaxy Z Fold ของ Samsung นี่แหละ โดยหน้าจอของ Oppo Fold นั้นจะใช้ Panel I LTPO OLED นะครับ Refresh Rate 120Hz ที่สามารถปรับค่า Refresh Rate ได้ตามการใช้งานและด้วยขนาดหน้าจอใหญ่ที่ 8 นิ้วเลยทีเดียว สเปคจะใช้เป็น Snapdragon 888 ครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Android 12 ColorOS 12 สำหรับกล้องหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มีข้อมูลระบุมานะว่าจะมีกี่ตัว แต่เชื่อว่าในเลนส์หลักจะเป็น Sony IMX 766 ของ Sony 50 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซล สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องไม่รวมปุ่ม power นะครับ หรือจะรวมปุ่ม power ไปเลยก็ได้ น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีภาพหลุดหรือภาพ render ที่ชัดเจนออกมานะครับว่า Oppo Fold นั้นจะเปิดตัวลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไง แต่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเปิดตัวในงานเดียวกับ Oppo Reno 7 Series ที่มีข่าวอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวอยากให้มีหน้าจอเลื่อนด้วยนะครับ อย่าง Oppo X 2021 อันนั้นก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆและดีๆแล้วก็ที่เราต่อไปนะช่องเรา Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย